สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมแบบใหม่น่าใช้สุดๆ ในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนกับ Orsen Eloop W หก แท่นชาร์จไร้สายแบบ ทรี in วัน หมุนได้ พร้อม power bank ความจุ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์แบบแม่เหล็ก ที่ถอดพกพาติดตัวได้ ฟีเจอร์แน่นจัดเต็มในแบบที่หาไม่ได้ในแท่นชาร์จอื่นๆ ครบเครื่องว้าวสุดๆ เราไปดูที่ตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยครับ ตัวกล่องมาในโทนสีเทาในสไตล์ของ Orsen ขนาดกำลังพอดี ด้านหน้ามีรูปแท่นชาร์จพร้อมแบรนด์ Orsen และคำอธิบายให้ทราบว่าแท่นชาร์จแบบหมุนได้ ทรี in วัน พร้อม power bank แบบแม่เหล็ก พร้อมคำอธิบายคุณสมบัติในการชาร์จ power bank การชาร์จสมาร์ทโฟนทั้ง iPhone และ Android แบบไร้สาย การชาร์จหูฟังแบบไร้สาย และพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้สารพัด ด้านล่างกล่องอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเชื่อมต่อแบบแม่เหล็ก ชาร์จไร้สายแบบ ทรี in วัน การชาร์จอุปกรณ์โดยตรง และแท่นชาร์จแบบหมุนได้ สำหรับด้านหลังกล่องจะมีรูปตัวแท่นชาร์จในมุมของการชาร์จหูฟังแบบไร้สาย พร้อมสเปคข้อมูลต่างๆ เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ เมื่อเปิดกล่องออกมาด้านบนจะมีเอกสารแผ่นพับคำแนะนำในการใช้งาน เป็นเอกสารแนะนำการใช้งานเบื้องต้นแบบง่ายๆ พร้อมภาพประกอบและสเปคข้อมูลต่างๆ ซึ่งวิธีการใช้แท่นชาร์จนี้ก็ง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ภายในกล่องด้านซ้ายยังมีกล่องเล็กๆสีดำด้วยครับ เมื่อเปิดกล่องออกมาข้างในจะเป็นสายเคเบิลแบบ ยู เอส บี ซี เป็น ยู เอส บี ซี สำหรับเชื่อมต่อระหว่างแท่นชาร์จกับ charger นั่นเองครับ โดยตัวสายรุ่นนี้ดีไซน์มาเป็นสายแบบแบนนะครับ เราไปดูภายในกล่องกันต่อครับ ด้านล่างของกล่องสายเคเบิลที่เราเปิดดูกันไปเมื่อครู่ จะเป็น power bank แบบแม่เหล็กขนาดกระทัดรัด อี ดับเบิลยู ห้าสิบ ความจุ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้งานร่วมกับ MagSafe ของ iPhone ได้สบายๆเลยครับ ซึ่งตามปกติแล้ว power bank รุ่นนี้ก็มีราคา ห้าร้อย กว่าบาทแล้วครับ นอกจากนี้ยังมีซองสีขาวเล็กๆ ข้างในจะเป็นอุปกรณ์เสริมฐานวางสำหรับเวลาที่เราชาร์จสมาร์ทโฟน รวมถึงฐานวางแบบแม่เหล็ก เวลาที่เราชาร์จหูฟังแบบไร้สายนั่นเองครับ เราไปดูกันต่อที่ตัวแท่นชาร์จของเรากันในวันนี้เลยครับ ตัวแท่นชาร์จออกแบบมาได้สวย โมเดิร์น วางบนโต๊ะได้อย่างมีเสน่ห์ชวนมอง สวยน่าใช้แบบ two-tone สีดำตัดสีเทา น้ำหนักกำลังพอดีเลยครับ ไม่หนักและไม่เบาจนเกินไป ด้านหน้าออกแบบมาในโทนสีดำผิวด้าน โดยออกแบบมาให้มีพื้นผิวลายเฉียง ช่วยยึดเวลาที่เราวาง iPhone หรือ Android เวลาที่ชาร์จครับ ตรงกลางด้านในพิมพ์แบรนด์ Orsen พร้อมช่องในการเสียบเพื่อติดตั้ง power bank อี ดับเบิลยู ห้าสิบ ที่มาพร้อมกันในกล่อง ให้เราชาร์จ iPhone หรือ Android แบบไร้สาย ทั้งแบบการชาร์จผ่านตัว power bank เอง หรือชาร์จตรงทั้งสมาร์ทโฟนและ power bank พร้อมกันได้ เลือกใช้กันได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ สำหรับด้านข้างดีไซน์มาในโทนสีเทาเงิน ผิวมัน โดยด้านข้างขวามีพอร์ต ยู เอส บี ซี ให้เราเสียบสายชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้ เช่น ชาร์จ iPhone เครื่องอื่นๆ ชาร์จ Android Nintendo Switch Steam Deck หรืออุปกรณ์ต่างๆ สะดวกใช้มากๆครับ หรือสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Apple Watch ก็สามารถเสียบ Eloop W เจ็ด ที่ออกแบบมาให้ใช้งานกับแท่นชาร์จรุ่นนี้โดยตรงสำหรับชาร์จ Apple Watch ซึ่งผมเคยรีวิวไปก่อนหน้า เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรีวิวได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ หรือในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับด้านหลังออกแบบมาเป็นสีดำผิวด้าน มีผิวแนวเฉียงเหมือนด้านหน้า พร้อมพิมพ์รูปหูฟัง AirPods แบบสลักสวยเลยครับ บริเวณตรงนี้จะใช้สำหรับชาร์จหูฟังแบบไร้สาย AirPods ในรุ่นที่รองรับการชาร์จแบบไร้สาย รวมถึงหูฟังในแบรนด์อื่นๆ ที่รองรับการชาร์จในมาตรฐานชี่ด้วยครับ สามารถใช้งานได้ง่ายๆ สำหรับด้านข้างอีกด้านของตัวแท่นชาร์จจะเป็นพื้นที่โล่งๆ ไม่มีพอร์ตอะไรนะครับ เราไปดูที่ด้านล่างของแท่นชาร์จกันบ้าง จะมีฐานยางกันลื่นแบบหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบไปกลับ ทำให้เราหมุนแท่นชาร์จเพื่อใช้ในการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ หรือหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆ ขึ้นมาใช้งานได้ง่ายๆ ต่างจากแท่นชาร์จแบบอื่นๆ ที่เราต้องเอื้อมมือไปหยิบด้านหลัง หรือต้องจับทั้งตัวแท่นชาร์จเพื่อทำการหมุน แท่นชาร์จแบบหมุนได้นี้สะดวกมากๆครับ โดยด้านล่างของแท่นชาร์จยังมาพร้อมกับแผ่นยางกันลื่น โดยมีแผ่นพลาสติกปิดทับอยู่ ก่อนใช้งานอย่าลืมดึงออกมาด้วยนะครับ บนแท่นชาร์จนี้ยังมีพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี ซี ระหว่างแท่นชาร์จกับ charger นั่นเองครับ แต่ตัว charger นี้ไม่มีมาให้ในกล่องนะครับ ต้องซื้อแยกต่างหาก หรือใช้ charger เดิมที่เพื่อนๆมีอยู่แล้ว ที่สำคัญแท่นชาร์จรุ่นนี้ยังออกแบบมาอย่างใส่ใจมากๆ เพราะมีช่องระบายอากาศด้านล่างและด้านบน เพื่อลดความร้อนอีกด้วยครับ เราไปดูการประกอบร่างและใช้งานแท่นชาร์จสุดคูลรุ่นนี้กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปประกอบร่าง เราไปดูการออกแบบที่เพิ่มความสนุกและเพิ่มเสน่ห์ในการใช้งานในส่วนของฐานวางกันครับ สำหรับตัวฐานวางแบบหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบไปกลับนี้ เวลาที่หมุนไม่เพียงจะหมุนได้ลื่นๆ แต่ยังมีเสียงดังแตกแตกแตกเล็กๆ เวลาหมุนด้วยครับ ซึ่งเป็นลูกเล่นเล็กๆ แต่มีเสน่ห์และช่วยเพิ่มสีสัน ความสนุกเวลาหมุนใช้งานได้ดี เราลองไปฟังตัวอย่างกันครับ เอาละครับ เราไปประกอบร่างกันก่อน เริ่มกันที่กรอบรองรับสมาร์ทโฟนด้านหน้า สามารถเสียบเข้าไปในช่องที่เตรียมไว้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ จากช่องวางสมาร์ทโฟน เราไปดูกันที่แท่นวางแบบแม่เหล็กสำหรับวาง AirPods กันครับ สำหรับตัวแท่นวางแม่เหล็กนี้จะมีสองด้าน ทั้งสองด้านมีแผ่นยางแบบนุ่มรองเอาไว้เวลาที่เราวาง AirPods นั่นเองครับ โดยบนแผ่นยางจะมีสลักข้อความเอาไว้ทั้งสองด้าน ด้านหนึ่งสำหรับ AirPods สอง และอีกด้านสำหรับ AirPods สาม และ AirPods Pro ทั้งสองรุ่น ซึ่งตรงนี้เป็นการออกแบบที่ใส่ใจและดีมากๆเลยครับ เพราะด้วยรูปทรงของเคส AirPods สอง AirPods สาม และ AirPods Pro ทั้งสองรุ่นที่ต่างกันไป ทำให้ตำแหน่งในการวางเคสเวลาที่ชาร์จต่างกันไปด้วยครับ เมื่อเราหันด้านที่สลักว่า AirPods สอง ขึ้น แล้ววางติดเข้าไปที่แท่นชาร์จบริเวณเกาะแม่เหล็ก เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวแท่นวางจะเลื่อนลงไปติดด้านล่างที่ขอบต่ำกว่า เหลือพื้นที่ขอบด้านบนเอาไว้ และเมื่อลองกลับด้านเอาด้านที่สลักว่า AirPods สาม และ AirPods Pro ติดเข้าไปบริเวณกรอบแม่เหล็ก จะเห็นว่าตัวแท่นวางจะเลื่อนติดขึ้นมาสูงขึ้น เหลือพื้นที่ขอบด้านล่างเอาไว้ เพราะ AirPods สาม และ AirPods Pro มีดีไซน์ในแนวนอนเป็นหลักนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการใช้งานเพื่อนๆจะเห็นความละเอียดและความใส่ใจในการออกแบบที่ทำออกมาได้น่าใช้มากครับ เราไปต่อกันด้วยการเสียบสาย ยู เอส บี ด้านล่างบริเวณแท่นชาร์จสำหรับจ่ายไฟให้กับตัวแท่นชาร์จนั่นเองครับ ปิดท้ายด้วยตัว power bank เสียบเข้าไปที่ด้านหน้าพร้อมใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะด้านข้างยังมีพอร์ต ยู เอส บี ซี ว่างอีกหนึ่งพอร์ตสำหรับเสียบสายชาร์จอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมได้ ทั้ง iPhone iPad Android Nintendo Switch Steam Deck อุปกรณ์อื่นๆสารพัด หรือถ้าเพื่อนๆมี Eloop W เจ็ด ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ ก็สามารถนำมาเสียบเพื่อใช้ในการชาร์จ Apple Watch ได้ทันที สะดวกดีครบเครื่องมากๆเลยครับ ประกอบร่างกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยครับ เราไปดูการใช้งานกันเลยครับ เริ่มกันที่การชาร์จสมาร์ทโฟน สามารถชาร์จ iPhone หรือ Android ในรุ่นที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายในมาตรฐานชี่ได้สบายๆ เราไปเริ่มกันที่ Android กันก่อนครับ สามารถวางเครื่องเพื่อชาร์จได้ทันที ในคลิปนี้ผมใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ชาร์จได้ไม่มีปัญหาเลยครับ เราไปต่อกันที่การชาร์จ iPhone สิบสี่ Pro Max ก็สามารถวางเพื่อชาร์จเครื่องได้สบายๆ โดยการชาร์จแบบไร้สายนั้นจะรองรับตั้งแต่ iPhone แปด ขึ้นไปนะครับ สำหรับสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นๆที่รองรับการชาร์จไร้สายในมาตรฐานชี่ เพื่อนๆสามารถนำมาวางชาร์จแบบไร้สายได้ทันทีเช่นกันครับ โดยในขณะที่ใช้งานนี้เมื่อเราเสียบสาย ยู เอส บี ซี แล้วต่อสายเข้ากับ charger พลังงานในการชาร์จจะส่งจาก charger ผ่านสาย ยู เอส บี ซี เข้ามาที่ตัว power bank แล้วชาร์จให้กับสมาร์ทโฟนของเรา พร้อมกันนั้นก็ชาร์จตัว power bank ไปด้วยเลยครับ สะดวกในการใช้งานมากๆ จากสมาร์ทโฟนเราสามารถชาร์จ Apple Watch ผ่านอุปกรณ์เสริม Eloop W เจ็ด ที่นำมาติดตั้งได้สบายๆ แค่วาง Apple Watch เข้าไปก็ชาร์จได้เลยครับ เราไปชาร์จอุปกรณ์ที่ สาม กันครับ ด้านหลังเพื่อนๆยังสามารถหมุนมาเพื่อเลือกที่จะชาร์จ AirPods สอง แบบไร้สายได้ แค่วาง AirPods เข้าไปบนแท่นวางก็สามารถชาร์จได้เลยครับ หรือสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ AirPods Pro ก็สามารถดึงแท่นวางแม่เหล็กออกมา สลับด้านเพื่อปรับตำแหน่งในการชาร์จ จากนั้นวาง AirPods Pro เข้าไปเพื่อชาร์จได้ทันที ง่ายๆ สะดวกใช้สุดๆ จะรุ่นไหนก็ชาร์จได้สบายๆ ครบเครื่อง ชาร์จหลายๆ อุปกรณ์พร้อมกันแบบไร้สายได้สบายๆ เลยครับ แค่วางก็ชาร์จได้ทันที สะดวกต่อการใช้งานประจำวันมากๆ อยากชาร์จอุปกรณ์ไหนจะหยิบใช้อุปกรณ์อะไร ก็สามารถหมุนแท่นชาร์จเลือกหยิบเลือกชาร์จกันได้ตามต้องการเลยครับ เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่ดีต่อใจใช้งานได้ดีสุดๆ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้ Apple Watch หรือต้องการชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ ก็สามารถถอด ดับเบิลยู เจ็ด ออกมา เสียบสาย ยู เอส บี ซี แล้วชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้สารพัดผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี ได้เลยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ นอกเหนือจากการใช้งานที่บ้านที่ทำงานหรือที่ต่างๆแล้ว เวลาที่เพื่อนๆต้องเดินทาง ก็สามารถถอด power bank ออกจากแท่นชาร์จ นำติดตัวไปชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ทั้ง iPhone iPad หรืออุปกรณ์อื่นๆที่ต้องการแบบพกพาติดตัวได้สะดวกคุ้มค่าแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาแท่นชาร์จไร้สายแบบครบเครื่อง ทรี in วัน และสามารถประยุกต์ใช้ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้หลากหลายอุปกรณ์พร้อมกัน แถมถอดเป็น power bank ติดตัวไปใช้ได้ง่ายๆ Orsen by Eloop W หก รุ่นนี้คือคำตอบที่ตรงใจ ใช้งานง่าย ครบ และคุ้มค่า สะดวกใช้ ต้องมีไว้ที่บ้านหรือที่ทำงานเลยครับ คุ้มค่า คุ้มราคามากๆ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและลิงก์ในการสั่งซื้อได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ รวมถึงคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้เลยครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้รู้จักกับทางร้านนะครับ ซื้อเอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ